ทุ่นระเบิดที่เป็นจุดชนวนเหตุในการปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีความสัมพันธ์กับการฝังทุ่นใหม่อยู่ในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่สำคัญที่ต้องติดตามอย่างรอบคอบ เหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นใกล้แนวชายแดนไทยกัมพูชาได้ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บและเกิดการปะทะระหว่างทั้งสองประเทศนาน ห้า วันทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกฝังใหม่ๆถูกสนองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งแม้ว่าทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็ได้ลงนามเข้าสัญญาการห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ไทยกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นผู้ฝังทุ่นระเบิด PMN-2 ที่ชายแดนและทำให้ทหารไทยบาดเจ็บมากมายซึ่งกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสอบภาพถ่ายและวิดีโอจากที่เกิดเหตุมีความเห็นว่าทุ่นระเบิดนี้เป็นทุ่นใหม่ที่ถูกฝังไว้ไม่นาน นายแอนดรูเวียนสมิธผู้เชี่ยวชาญอิสระจากสหราชอาณาจักรกล่าวว่าสภาพของทุ่นระเบิดแสดงให้เห็นว่ามันอยู่ในพื้นดินไม่นานเกิน สองถึงสาม เดือนเพราะทุ่น PMN-2 ที่เก่ากว่าจะมีปลอกพลาสติกที่เปราะบางและแผ่นยางรองจะซีดจางแต่ทุ่นในภาพนี้ไม่มีสิ่งนี้เลย แต่นายเยชัวโมเซอร์ ปวงสุวรรณจากองค์กร Landmine Monitor มีความคิดเห็นว่าทุ่นระเบิดนี้ไม่ได้ถูกคลุมด้วยรากไม้และพืชพันธุ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นเมื่อทุ่นเป็นทุ่นเก่า สำนักงานดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแห่งกัมพูชา ซี เอ็ม เอ กล่าวว่าการพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นไม่สามารถตัดสินว่าทุ่นเป็นเก่าหรือใหม่ได้อย่างแน่นอน แต่ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมอาจทำให้ทุ่นเก่าดูเหมือนใหม่ได้ กัมพูชาได้แสดงความสนับสนุนในการต่อต้านการใช้ทุ่นระเบิดและลงทุนมากๆในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตลอด สามสิบ ปีแต่การใช้ทุ่น PMN-2 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บหลายหมื่นก็เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับพันธกิจที่ได้ลงนามเข้าสัญญา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยยืนยันว่าทุ่นระเบิดที่ทำร้ายทหารไทยเป็น PMN-2 ที่เพิ่งถูกฝังใหม่และไทยไม่เคยใช้ทุ่นนี้มาเลย ไทยกำลังใช้ช่องทางการทูตผ่านอนุสัญญาออตตาวาเพื่อร้องขอให้กัมพูชาตอบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการละเมิดสัญญานี้ซึ่งกัมพูชากล่าวว่ากองทัพไม่มีคลังสะสมทุ่น PMN-2 และพร้อมสำหรับการสอบสวนที่เป็นกลาง แต่ถึงจะมีความคิดเห็นและการตอบโต้ต่างๆทั้งหมดนี้ก็ยังเหลือคำถามว่าทุ่นระเบิดนี้จริงๆแล้วมาจากไหนทำไมทั้งสองประเทศต่างก็ไม่มีการยอมรับว่าตนเป็นผู้ฝังทุ่นและมีความเป็นไปได้ว่าทุ่นนี้จะเป็นทุ่นใหม่หรือเป็นทุ่นเก่าที่ดูเหมือนใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ยังคงอยู่ในความสงสัยและต้องรอคอยการตรวจสอบต่อไป